เดี๋ยวคือบ่พอใจซะเอาใหม่ดู
เอาใหม่ดูเสียงก็เบาเบา
สบายด
เออีเสียงเบา
โอ้ยน้อง น้องเพิ่นเมื่อย
เด้อแม่จ้ำอีกเลยเด้อแหนมาเด้อลูก
เอ้าโอ้ <laughs> พลึก จังพ่อจังบ่อ้วนบ่พี่ดอกยายนี่
ๆจะบ่ไหวคลองน้องเตี้ยจังนี่
โอ้ สบายดีอีกเทื่อหนึ่งเด้
เอ้ยว่าหยอกเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อ อ้าตัว
บนนั่งบ่
จัดงานแต่งให้ไผเด้อนี่เนาะ <laughs> ครัวหมังหุงหมังหอย
เออเพิ่นคนนั่งข้างนั่งอยู่ผู้
นั่งอยู่เทิงพู
อืมมีการกล้วยกันหยังพร้อม
แต่ว่า
โอ้ย
ถึงมาเบิ่งที่ตารางบ้านตารางเฮือนที่เฮ็ดบ่
ไปไปไปเลาะเบังก่อน
เพิ่นปูไว้หับเจ้าอันแหล้ว
บ่มันก็นั่งดิ
เออ
ตอนน่ะ เอาปั้นข้าวจ้ำลูกปุกก็มีบ่า
หยังเด้ เอาสบายดีเออ
สบายดี
โอ้ยเอาพากันเฮ็ดหยังอันนี้
แซมกระถินกินข้าว
แกะมากระทินกินข้าว
กินกับข้าวบ่ปลาตัวบ่มีแนว
แม่นละ
เห็นไหมใหญ่เอาปั้นข้าวลงโขกมันก็นี่แม่หยัง
กินบ่นี่
จะจำอีกบ่
จำแจว
จำ
มายังพากันเพิ่นสิเฮ็ดหยังนี่น่ะ
ฮะ เจ้าเห็นยัง
อ้าว
เฮ็ด
คือว่าเอาผักเอาแหน่แท้นี่บ่ยันเพชรได้บ่
ชุดไอ้มอมเพิ่น
โอ้ยแม่สิกินให้เบิ่งว่ามันจะ
ว้า
เนาะอันนั้นถ้วยก็คือแจ่ว
ว
เจ้าก็ไม่จำ
ตัวนี้มันขักกว่า
เออแบบบ่ได้ใส่หยังเนาะ
มันจะเป็นเนื้อมันจะเกลืออยู่
ตัว ตัวนี้มัน
กินเพียวๆเลยแจ่ว
ยังแซ่บ
เออ
หง
ตัวนี้มันรสจัดกว่าทางแม่ใหญ่แล้วอะ
บ่แม่นจะตามมาหุงบางอย่างบ่นะฮะแกะ
จำมังหุง
จำมันก็หุ้งอันนี้แม่กินก้อน
แกนายมากระถิน
โดย
นี่
ออก
โดยโดย
อืม
อ่ามีกิจกรรมเพียงเกาะนี่ฮะ คือว่าหลายมื้อนี้
เฮ็ดชุดไอ้มอมเพิ่น
อยู่ได้มอม
อืม
ระบาวน้องปลา
โอ้อันนั้นผู้ที่เพิ่นบวชน่ะบ่
แม่นล่ะ
บ้าบนไว้แล้วเพิ่นเช้าแล้วก็แก้ให้เพื่อน
โอ้อันนี้พิธีแก้บาแก้บน
อืม
สูตรเอาเป็นสิริมงคล
เพิ่นดีเพิ่นเศร้าแล้วก็เฮ็ดให้
ว่าจันซะเพิ่นดีเพิ่นเศร้า
ได้เฮ็ดได้ลงเฮ็ดอยู่นี่เฮ็ดอยู่นี่บ่คือลงเฮ็ดอยู่วัด
เฮ็ดอยู่ในนี้ในใน
เฮ็ดอยู่เฮือน
ไปซ่องมึงเลยลูกเพิ่นชูดอยู่ฮะ
กำลังเฮ็ดสวดบ่ได้เนี่ยฮะ
อ๋อเพิ่นชูดบ่เดี๋ยวนี้โอ้ไป
เออ
อ่าไปไปพี่น้องพาพี่น้องไปเบิ่ง
เบิ่งก่อนเด้อซะเด้อ โดยๆไปพี่น้องไปเบิ่งนำกัน
เด้อแม่จ้ำอีกเลยเด้อแหนมาเด้อลูก
เอ้าโอ้ <laughs> พลึก จังพ่อจังบ่อ้วนบ่พี่ดอกยายนี่
หลายคน
แม่นแล้วกินแต่เผ็ดโพดอ้า
โอ้เพิ่นเฮ็ดอันนี้
เฮ็ดหยังสาวแก้ว
เพิ่นว่าอิหยัง
บ้านเฮาเฮ็ดเฮาเผิ่งบ่หรือว่าจั่งใด
บ่แม่นบ่แม่นว่าฮ้อเพิกบ้านเฮาเอิ้นแต่งแก้บ่
แต่งเก้เสียเคราะห์เนาะ
แม่น
เดี๋ยวจะรอเคาะ
ไปทักน้องปลาก่อนบ่
ไปทางไหนเนาะ
ไปทักทายน้องปลาก่อนบ่พี่เด้
โอ้ เฮ้โอ้เดี๋ยวๆไปเบิ่งน้องไปทักทายน้องปลาเพิ่นก่อน
เออถามทางนี้พี่แก้ว
ทางน้องป้าก่อนเนาะ
อื
อันนี้น่ะ
สบายดีบ่คำไผ
โดยสบายดี
บ่มาแต่เช้าแต่เช้าแท้เจ้า
สบายดีสบายดี
บ่หากันมาฮอดนี่มาเห็นลูกปลาเพิ่นบ่ฮู้ว่าเป็นหยังแบบหน้าเพิ่นบ่ค่อยยิ้มค่อยแย้มเพิ่นนักใจคิดนัก
บ่ แม่นบ่
เป็นหยังคือว่าผิดนะ
บอกให้ปลงก้อนคิดนักอะวะ
เออ มันหนักลงก่อน
โดย
สบายดีน้องล่ะ
แบบอ้าวสบายดีพ่อใหญ่โดย
สบายดี
ป้าเป็นหยังเดี๋ยวนี้ลูก
อ่ามาทางนี้พ่อพ่อใหญ่พ่อสบายดีเด้อพ่อใหญ่
เป็นหยังน้องล่ะ
บ่สบายดีก็คือบ่พอใจซะเอาใหม่ดู
เป็นหยังพ่อใหญ่คือหลายผู้หลายคนแท้นี่
เอาใหม่ดู เสียงก็เบาเบา
สบายด
เออีเสียงเบาๆ
โอ้ยน้อง น้องเพิ่นเมื่อย
เมื่อย
เมื่อยบ่ลูกเมื่อยบ่มื้อนี้
ตื่นแต่เช้า
โดยบ่ได้เฮ็ดเฮือนมื้อนี้เนาะพ่อใหญ่เนาะ
เป็นอะไรความรู้สึกเดี๋ยวนี้
หน้าตาคือบ่ซื่น
ใครเวียกตัวนี้ก็ โจก่อนมื้อหนึงเนาะ
คือบ่สดบ่ชื่นแท้
โดยโดยโดยมื้ออื่นก็เดินต่ออี่ก
แม่นบ
เฮ้ยน้องปลาเอ้ย
ข่อยว่าแบบนี้เนี่ยอะไรนึงเดี๋ยวนี้
ผิดนัก หรือว่าเวียกนักบ่แต่เมื่อคืนเนี่ยแต่เด็กเพิ่นบอก
แม่น คิดหยังเด้มื้อนี้เนาะ
ตื่นแต่เด็กแต่เช้าบ่จัก
มีแนวคิดอยู่เนาะ
โดยบ่เป็นหยังดอกเพราะว่ามีเวียกแค่นี้ก็
แต่ว่าบ่บอกไผเดี๋ยวนี้
เฮ็ดเวียกนี่ก่อนเพราะว่านี่บ่ได้เฮ็ดเบิดมื้อบ่ได้เฮ็ดเบิดมื้อเนาะเฮ็ดแต่มื้อนี้
ยัง ยัง
เออโอเคเพิ่นเฮ็ดหยังดุนะเฮือนเนี่ย
ยังเก็บไว้คุมไว้คิดก่อน
อืมเจ้าบ่ฮู้
ลูกปลากับบ่จักคือกัน
สงสัยเมื่อยแบบว่าตื่นแต่ดึกแต่ดื่นหน้านี่เนาะ
บ่เอา
เจ้านั่งอยู่ยังคือบ่ไปเฮ็ดเวียกซั่นหมู่ซะ
ใหญ่หรือว่าเจ้าอาวาส
เมื่อยบ่ไหว
เมื่อยแล้ว
เพิ่นเฮ็ดอยู่
อื ม
เพิ่นมา
เพิ่นเฮ็ดแต่เช้า
พักผ่อนน้องล่ะ
เออ
เออโตกิน
เพิ่นรู้สิ
อาซะ
น้ำกินยาอันที่พ่อให้เด้อยาเป็นผงผงอะส่งจะน้ำเนาะให้
บ่เป็นหยังที่พ่อ สบายดีเด้อพ่อเด้อ
แม่น
มันซื่นบ่น่ะเราบ่อยากซื่น
แม่น
เมื่อยเดี๋ยวสิซีด
เมื่อยแล้ว
ยาเป็นซองได้ดอกมีคือมีอยู่
โดยโดยอ่าอ่าพักผ่อนพักผ่อนซะเดี๋ยวเราไปเบิ่งพิธีทางในเนาะ
ไปซะพักผ่อนซะ แม่น
โดยโดย
ทางแม่ก็สิเข้าเบิ่งทางในก่อนเด้อลูกเด้อโดยโดยอาพักผ่อนซะอาสบายดี
บายดีเนาะ
โดยมื้อนี้ลูกสาวกับแบบสีหน้าเศร้าๆพี่น้องเอ้ย
ไป ดูต้นน้องปลาเพิ่นพี่น้องเนาะ
จักเมื่อยเวียกจักมีหยังเบิ่ง
เพิ่นเมื่อย
ในใจ
เวียกแล่นเวียกแล่นงาน
โดยแบบมีหยังหนักใจอยู่เนาะไปขึ้นเอาแก้วขึ้น
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นบุกเวียกหลายได้สาวแก้ว
ญาติขึ้นเด้
เดินบ่นะไปเบิ่งอนุญาตบาดคำบ่ได้แม่นล่วงเกินได้อพี่น้องเอ้ยอ่าโช
อ สบายดีเออโอ้อันนี้บ่เพิ่นเฮ็ดอันนี้นะเพิ่นเฮ็ดหยังอันนี้นะ
แม่น
แก้ราหู
แก่ลาหู
แก้ราหูราหูแดงราหูดำ
แก่ลาหูคือเพิ่นเอิ้นว่ากระทงเก้าห้องเนาะ
สาวแก้วหูได้นี่เนาะ
สบายดีสบายดีสบายดีอ้าย
เอ้าก็เคยได้ยินคนเฒ่าคนแก่เพิ่นเว้าเนาะ
เห็นแต่จักโมง
สูตรชะตาว่าอายุคือเพิ่นเว้าหั่นเด้
ต่อสตาร์
แม่นต่อชะตาหั่นเด้
ต่อสตาร์ที่น้องเพิ่นให้คู่แล้ว
สูตรต่อสตาร์ฮู้แล้วแต่สูตรบ่เป็น
เฮ้ยแต่ที่ชื่อฉันเนาะเจ้านี่
อ้าหมดตรวจหายไปหมดเลย
เออ อืม
เป็นทิศเป็นจานนะชื่อเราก็ได้
แมนแต่ว่าบ่ได้เคยเรียน
ตอนนี้เพิ่นกำลังสูตรบ่
ลืมหมดแล้ว
ลืมไปแล้วออกมาดนเลยไปแล้ว
อย่าปากร้ายสิเจ้าก็เพิ่นกำลังสูตร
งานทานใหญ่เนี่ยเพิ่นมาสู่
โอ้คือว่าอันนี้ก็คือสิเป็นอัน
น้าบ่าวยาคู
แม่นคนผู้เพิ่นที่เป็นยาคูเนาะ
แม่นผู้เพิ่นที่เป็นพยาธินั่นแหล้ว
แม่นแม่นแม่น
มอมเป็นมอมนะ
โดยอ่าพี่น้องเอ้ยทางเราก็สิบ่อ่า
เพิ่นยังบ่ได้เป็นยาคู รบกวนทางด้านพิธีเพิ่นเนาะ
รบกวนทางเพิ่นเนาะ แม่นแม่น
เดี๋ยวมันสิอั่นเพิ่นสิลงเว้ากำหน้ากำลัง
โดยโดยอ่าโอเค
ยันเพิ่นลงบ่สวดพี่น้องเอ้ย
ลงทางลุ่มก่อนเราก็พี่น้องเอ้ย
โดยโดย
กินมาแต่เช้าแล้วบ่มองให้มันพอหมดกินอยากลายน้ำมันอยู่ลายหกไหวพี่ยังอันนี้ บอกว่า
หลายคนเฮ็ดช่วยกัน
เฮ้ย
แม่น้องติ๊ก
เอ๊ะเห็นบ่
ยายเราแยกแยกอยู่บ่ยากินเนาะ
เห็นบ่ลูก แซ่บเห็นบ่ลูกเอ้ยไผก็กินแซ่บแจ่วนะโคกนะแม่จ้ำกินเฉย
พอพอก่อนเราลืมแยกให้แบบว่ายากินกับยาทาว่าหยังให้เราให้ไว้แยกกันหั้นนะให้แยกกันไว้
จ้าน้ำเพื่อน
ยากินกับยาทาแล้วยันลงกัน
จ้ำมึงดูลูกป่า
ยังบ่รู้ติ
ว่าสิแซ่บคือชาวเตี้ยเพิ่น
เอายาทานะมันสิเป็นน้ำบ่
เออแล้วให้เพิ่นแยกกันไว้
กูหายจอมให้จ้ากูบ่ให้ไปปวดกูจนเขาปวดเลือดนั่นเด้อก็สิปวดเขาหายังว่านี่น้องขมากกับเขาผ่านมันก็มากเขาเด้กล้า
ตำบักหุ่งบ่าวกำไพเอ้ย
ตามบ่มันยังบ่ทันตามนะว่า
ยังยัง
ยัง
กำลังเริ่มนี่ยังว่าตามเจ้านี่โอ้ว่ะ
กำลังขูด
กำลังขูดคือ
อ่ากำลังเกาะ
หลายผู้หลายคนบ่สุผู้สุคนสบายดีเด้อ
โดย
โดยสบายดีสบายดี
บ่าวกับไผกันสบายดี
สบายดีทั้งนี้ได้
พี่น้องเอ้ย
ของบาชนก็สบายดีงอม
เออมีปุ๋ยพร้อมไหนเบิ่งแน่เพิ่นเอามีปุ๋ยสิไปชนะนี่
อืม
เอามาขายบ่นี่
แต่งแก้มื้อนี้บ่
มาใส่นา
อืมป้าไว้นี่มันกับบ่งามนะเขานี่
แม่นแล้ว
มีแห้งแล้วบ่
โอ้หลายเป่าดีจ้ะ
แต่งแก้เพิ่น
อืมพากันห่อมาหุ้มบาดนี้
นี่ได้แล้วมันกินข้าวกินน้ำบ่น้องปลา
เอ้า น้องเตี้ยเป็นผู้อันนั้นครบไว้
เอามาอันนี้แม่จ้ำบันนี้เพื่อนจ้ำเพื่อนว่าแซ่บเพื่อนบอกว่าจ้ำมึงดูนางแซ่บอีหลีว่ะ
กินข้าวจ้ำบักพริกก็แซ่บแท้น้องเตี้ยบ่ สิซบเป็นเราเป็นห้ามมันนี่
เป็นอะไรน้องเตี้ย
เนาะ
มาจ้ำเบิ่งว่าแซ่บอีหลีเนาะว่ะ
ยังบ่ได้กินข้าวเช้านะก็เบิ่งนี่
หิวเนาะ
จักว่าหิวข้าวจัก
สงสัยหิวข้าว
มีหยังอะไรคือไว้นี่นะ
ท้องห้องโอ๊กๆอยู่วะ
แมวใช้แมวหน้าตาเป็นจะได้แมวน่ะ
อืมเห็นนั่นว่า
น้อย
น้อย
กัดกับอันนี้ลูก
เออเห็นเพิ่นพาจ้ำแล้วจ้ำบัดนี้
ว่าแมวแมวบ้านข่อยบ่ได้แบบนี้
แจน้ำถ้วยกับพากันบ่กิน
แมวบ้านเจ้าแบบนี้ดิ
บ่แซ่บ ของแม่พาจ้ำแล้วแม่จ้ำแซ่บแม่ก็ว่าอยู่
แม่น
เอาลูกเอากินนมเจ้าอะ
สักหน่อยน้องติ๊กต่อ น้องปลาวาวนะบ่
อันนี้เรียกบ่มีอุ้มมา
ปิดหลังใช่น่ะ คือบ่ปิดหน้าใช่
เออ ปินหน้าใส่หมูแล้ววะลูก
เนาะ
ปินหลังใช่บ่ซะ
หันข้างครับปิ้งปลาบ่
เออ
นาดีมาหุงเนาะ
เออ ปินหน้ามาใส่หมูแล้ววะให้สิปินหลัง
มาหุง
สองหมาก
มาหุงสองหมาก
สองหมากได้ปลากระลายเนาะ
เต็มถาดเลย
เครียดคือสร้างแท้
แม่นก็ได้สามหน่วยนี่โอ้เต็ม
นาคักกะดี
หมดแล้ว
นายดีกว่า
เอออาเจ้าก็ปิ้นคกมาให้น้องปลาจ้ำน้ำหน่อยเอามาพริกใส่อีกเด้อกันให้น้องปลาจ้ำนะ
มา เอาลูกเอ้ย บ่หลายอยู่มาผิดนะบ่จำ
คือมา
โอ้น้องปลาได้ได้ลูก
คือมาคักแน่แท้
บ่ได้
อัน
น่ะ
ใส่หยังแล้วสุก
จำมึงนุ่มมวยอะไรเอา
ได้น้องหมาน้อย
แป้งนัวมันหยังก็บ่ได้ใส่
ไปโคกแซ่บมึงบาดนี่เอ้ยมวยบาดนี่
ว้าน้องมวยแล้ว
ไปด้วย
น้องมวยจะเอาไปยังวะนี่
มาตำข้าวปวด
เอาน้องหมวยมาแย่งกันตำ
โอ้
ไปจำแล้วบาด
พริกน้องเตี้ยอะไร
แซ่บอีหลีเนาะโคกนะเห็น
แซ่บอีหลีลูกเอ้ยแซ่บ
แซ่บขนาด
เห็นยายแล้วเมาอยู่คนเดียวตะกี้บัดนี้ลูกหลานมาญาติ
เจ้าท่วงเขามาไงว่ามันแซ่บอีหลีขูดที่จำกับมันแซ่บบัดน้องเตี้ยกินก็ยังแซ่บ
ทำมากระถินตัวสิแก้ฉันมาหุงแล้วก็สิบ่มีแล้ว
เออ
เนาะ
บ่บ่บ่กินแล้วนะ
เบิด
มันก็หมดก่อนเลย
ไปตามเห็นหมังฮู
เออ
ไม่กินขนาด
แบบซี่ก็มีเนาะ อ่า
ก็บ่จำ
ตามมาว่า
หันยาแล้วบ่
แจ่วไว้ว่าบ่ได้ใส่หยังกินข้าวคกเลย
เป็นน้ำแม่แล้วพาเขากิน
แซ่บนัว
แม่นี่พาเขากินค่ะ
แม่และพากินจังแซ่บจังนัว
อันนั้นแล้วจังหวะ แม่พากินแล้วมิแต่แซ่บหืมด
อ ม
สูตรแล้วก็
สูตรแล้ว
มันสูตรแล้ว
ผูกแขนละเอิ้นหมูเลยเด้อหมูจะไปผูกนะ
อืม คือแบบว่า เอาง่ายๆ คือสูตรชะตาเนาะ
เออแม่
สูตรสตาว่า
สูตรชะตาว่าอายุ
สูตรสูตรชะตา
อืม แม่น
อันนี้สูตรละหูบ่
ร้อย
แม่น
อันนี้เป็นสูตรลาหูเนาะหูลาหู
บ่มันบ่บ่แม่นละหูจักสูตร
ราหูแดงราหูดำ
แม่น
แบบไรมันว่าแบบ
บ่เพิ่นว่า
อันนี้ลาหูหยัง
ยาน
ราหูได้กินนี่เพิ่นเว้าน่ะ
เพิ่นว่าว่าละ
แกราหูแดงราหูดำ
กระทงเก้าห้องน่ะเนาะ
ลาหูดำ
ลาหูแดงที่
บ่
แม่น
อืม
ลาหูดำบ่แม่นจ้ะว่ะ
สูตรชะตาว่าอายุต่ออายุ
บ่แม่นเพิ่นว่าดอกเจ้าลืมนะเฮ้ยลาหู
อืม
เอากระดานมากินได้ยินว่าแกราหู
ยายาคู่บ่ผู้นั่นบ่ โอ
บ่ละ
มัน้จะคำเอา
อืม
ผู้อยู่น้ำเดียวแล้วว่า
แม่น อันเป็นสูตรลาหู
คนที่เจ้าเว้าอันนี้
โดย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 
เพิ่นบ่กินบ่กินหมู
คือว่าเหตุกระทง
บ่ทานบ่ได้กินหมูได้ไปกินหมูเด้อ
เก่า
เก
เออเพิ่นบ่ได้กินเนื้อ
มันมีละปลา
อืมเก่า
เอาปิ้งปลาละ
ปลาเด้อ กินปลา
เก้าสั้น
เก่าสั้น
ปลากบเพิ่นกิน
ปลาก็ตัวน้อย
อื
เก้าสั้น
ม
แม่นเก่าหอ
แกงเอาคำตึกเอาก็แกงเอา
อ๋อทางนั้นหลุด
เอาเอาอย่าดิ่นมาเลยลูก
แดงดำ
หลุดเจ็บ
อากาซีเห็นข้างที่ได้นี่
ประมาณนี้
มันตายได้ฮะ
บอก
เป็นเหตุกระทงเก่าสั้นเก่าหอ
ไม่ใช่เลย
พี่น้องเคยเห็นอยู่
เพราะว่าสูตรเรา
อ่าบ่กินว่าจะมาหุง
แต่ว่าตอนนั้นให้พี่น้องได้เบิ่งเถื่อนี่ก็ครั้งแรกนะ
กับข้าวกับความแซ่บ
ลูกมันกัดปาก
เราได้ถ่ายคลิปถ่ายสามเห็น้
โอ ย บายมากินนี้บ่ได้ล่าง
อืม ข้างที่บิดที่กัน
หลวงหลวงปู่เพิ่นในฐานเพิ่นอายุเก้าสิบหก
บ่บ่ยากล่างอีก มันจังนัว
แนวทางเพิ่นนั่นแหละ
มันยังบ่ใหญ่มันกินมา
คือ คือ
เพิ่นบวชใน
อ่าน
ได้ยาม
อ่าน
เพิ่น
นี่เนาะมาก็
ใบลานบ่ได้ใส่แว่นอีก
แม่นเพิ่นบวชในบ่ได้ซิกจักเทื่อเนาะกะว่าเนาะ
ได้ใหม่ๆเลยบ่นี่
แม่น
ยังน้อยอยู่ยังบ่ทันมืนตา
เป็นว่าได้เป็นญาทาน
เจ้าที่การอยู่วัดนี่บ่อยู่
แม่น
อยู่วัด
บ้านเลย
แบบเพิ่นบวชแต่โดนบ่
บ้านนี่ครับ โอ
โอ้จะเฮาบ่
้เก้าสิบกว่าปี
เฮาบ่ทันเกิด
แนวทานเพิ่น
บ่อันว่าที่ว่านะบ่าวน้องปลานะ
ไม่มอมนะ
โอ
อ้าวแล้วนั่น้บ่ซั่น
ว่าแล้วก็คือว่าเป็นลูกหลานของเพิ่นเบิดเนาะ
สี่ห้าปีปีนี้บ่
อื
บวชบ่เคยซิก
ม
บวชแต่ก่อนก็แล้วซิกซิกแล้วบวชอีกมันอยู่ก็ได้แล้วบวชอีกบวชไปแบบอยู่ดีไม่แห้งลูกอะ
จากพรรษาแล้วเพิ่นบวชรอบนี้
บัดบวชนี่อยู่ดีไม่แห้งบัดซิกออกไปแด่
เอออยู่ดีไม่แห้งใครแน
เป็นพะยะ
่
แบบเป็นพยาธิแม่นบ่
แม่นผู้
เออเป็นพญา
ผู้เป็นแก้นี่
ผู้เพิ่นแก้นี่ได้จักภาษาแล้ว
สองพรรษา สอง
มันยังส่งกันดิโอ้ย
สามสามพรรษา
บ่มีเข็มขัด
แก่
คันว่าญาทานนี่ห่วย
เออ
ในท่านนี่
หลายภาษาได้เนาะ
ไปไสบัดนี้
ตึกป่าไปไปเบิ่งกัน
ไปตึกปลา
อ้าวในท่านก็น้อย
เออ
ไปไปตึกป่าไปเฮาก็ได้ ไปเบิ่งเพิ่นตึกป่า
แปดสิบสี่พรรษาคน
บ่ฮั่นแหละ
สิบสี่พรรษาแล้วญาทาน
ไปไหม
บ่ได้ไล่เอาแต่จัวได้
เออ ฮะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ มาเบิ่งทางน้องๆเพิ่นสิตึกแฮเนาะสิตึกเอาปลา พี่ทางนี้มางมปลาพี่น้องเอ้ย
งานพี่น้องเอ้ย
อ๋อตัวมานอยู่บ่นี่
หน้าที่พี่น้องว่าซั่นเด้
บอกก็จัดการเลย
พากันเฮ็ดหยังเด้บาทนี่
ลงไปงุ้มรถลงไปงุ้มเลย
บ่กอดเฮาบาทนี่พี่น้องเอ้ยทั้งน้องปลานี่น้องปลาลงงมแล้วเป็นหยังย่านเปียกเว้ย
ป่าเลี้ยงบ่ป่าปล่อยบ่นี่
บัดตอนดำหน้าน่ะคือบ่ย่านวะ
ไอ้แม่น้องเตี้ย
โอ้หมานหมานหมาน
เอาของน้องเตี้ยเอาของใช้น้องเตี้ยบ้างแน่
โอ้มาแล้วมัน
อ่าตัวหมานี่ดีได้จิกโตน่ะ
โอ้พี่น้องเอ้ย
อ่าโตพี่น้องพอได้กิน
ปลาดุกกับตบแต่มันรถ
สั่งสอนมันรถบ่
แม่น
ปลาน้อยนี่
ตบแต่มันรถไปยังปลาดุก
โอ้ทางเทิงคุณปิ้งทางนี้มาเอาอีก
โอ้บ่าวก๊อตนี่สีมือบ่ธรรมดา
คน
ว่านแหก็เป็นแม่
คนที่คนที่ไล่ท่ายไปหูเล่โกยาใหญ่กะตึกปลาพอได้กินเนาะ
แมน
เรียกบ่ได้ไม่บ่ล่มคือเพิ่นว่าบ่
แมน
มันบ่แม่นจังซั่นเราว่าล่ะบ่าวกอดเฮานี่เออแล้วว่านแหเนาะไปข้าว่าได้มาข้าโศกแล้วว่ะ
อืมปุ่มอุ่มรถห่านขัดปลาดุกแล้วยังปล่อยรถเป็นธรรมดาว่าทำใหญ่มันจะได้กินหลายแล้ววะ
เอ้า
เอาอีกบ่
เออเรื่องมันใหญ่
เอาอีกบัตรหนึ่ง
ยังอยู่ยังอยู่ยังตัวหนึ่ง
ฮะได้โตกินนี่น้องปลา
ได้หอมบักหอย
เดี๋ยวมาหัวกินนี่
ปลาหลายๆตัวอยู่
จากโตน้องเตี้ยบ่ได้นับเลย เอา
เบิ่งหาน้องเตี้ยได้อีกตัวน้องเตี้ย
ปลาขาวหรือปลาปาก
อืม ปลามีปาก
ปลาปากเป็นหรือปลาปากตาย
ยังตัวหนึงยังคาอยู่กับปลายังน่ะ
ปลาน้อย
ปล่อยปล่อยปลานายคำ
เอาไว้ให้มันคำมันใหญ่ๆ
แมน
ประมาณจากบาทสองบาทนี่เนาะ
ให้มันได้จากสามสี่บาทนี่เป็นราคาจังได้หลายบาทหนึ่งกับสามสิบเอ็ดล้านเลย
เออเราจะเอาบาทนี้
อีกลูกแต่งเมีย
แดงเนาะน้ำเนาะน้ำจกใหม่ปะ
เรายิ้มเป้ยเลยโหตึงแหแล้วเราว่าจิมาตึกแล้วบัดนี้ฮะยัง
เอาเมื่อแล้วบ่ไปนี่ เอาอีก หาหมองเด้อบัดนี้เด้อหาหมองบอดมันสิมีปลาหลายได้อบัดได้ต้องเลย
บ่แล้ว
เนาะ
เออผู้ใดผู้งมบ่ได้งมเลยบ่เกีย
บอกให้น้องปลาลงกับญาติเปียก
ตึกปั๊บห้าวเลย บ่
โอ
โอ้ดึงไว้ได้
้
บัดนี้บ่มานบัดนี้ฮะได้อยู่ตัวหนึ่ง
อย่าพาว่านะว่าจะได้ไอ้ก็ไฟตึกจะมาว่าวุ่นอีก
โอ้เจ้า
ไปแล้วคน
ท่านขอจึงนี่ว่าลงใช้อันหมองต่อไม้ตัวแล้ว
วันจะต่อไม่แหขาดเปิด
แล้วปล่อยเจ็ดแต่ทงกูเนาะ
หนองเพิ่นน้ำแดงแดงพี่น้องเอ้ยคือสิเป็นหนองจกไม้กว้างกว้างเนาะทางนั้นเพิ่นสิปลูกเขาวใช่ป่ามันก็สิได้กิน
นี่ ตัวนึงว่าอยู่
บ่มานว่าบัดนี้
ตัวหนึงกับตัวน้อยซ้ำไปบ่ทัน
ถ้าก็ปล่อยปีนี้ป่ะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยได้ตัวหนึง
ปลาขาวซ้ำ
ได้ตัวเดียวบ่บัดนี้
ได้ตัวเดียวออกก็ยังว่าได้ตัวหนึง
มินมาทำไง
เมื่อป้าน้องๆเพิ่นก่อนฮอนแดดนะ
เอาหามมาอ่อย
ข่อยเมื่อได้ฮอนแดดบ่ฮอนแดดว่าเจ้าน่ะน้องเตี้ย
หอนหอยอดนี่นะ
เจ้าตั้งใส่ต้นดีสีทนได้ดีสันหาแดดก็เอาคอยอดได้อยู่หาบ่เหิงฮ้อนอยากเขาห่มโลด
โอ้อยู่หัวคน
ขาใหญ่มานี่จะเป็นได้ได
แต่ตาค่อยดีไปเลยที่
บางหูต้นนี้บ่เอามาปลูก
แม่นสายตากับฮุกกะเหี่ยวคำแดดเลย
เอาหกโมงเลย
อ่าบางหูต้นนี้บ่จะเอาไปลอก
ไม่เห็นหุ่งบ่
โอ้ยเจ้าสายตาก็สั่นลงสั่นลงลงคำคำเลย
ปิดแล้วปิดแล้วเอ๊ะ
เอ้า
ปวดตันปิดเกาหลีสัน
มักทั่วบักกะยาวน้องเตี้ยยัดเข้าบาดเดียว แบบบ่ได้กัดบ่ได้หยังเลยยู่เขาเลยพี่น้องพูดอะไรอันนี้ฮะ
ยานลำไส้เหรอดู
เออน้องปลาคือกันเด้
เนาะโอ้ทั้งนั้นกะ
หาแบ่งครึ่งนะเขาวัดนี่
ปวดโพพี่น้องเอ้ย
เห็นน้ำบ่ได้แล้วติ
อ่า
ค่าศอกนี่ยัดเขายัดเขาแบบบ่ได้กัดบ่ได้นั่นได้ยู่เขาจะน้อยจะน้อยโอ้โหโอ้โห
ผมเคย
ยู่เขายู่เขาแบบบ่ได้เอาออกเลยนะ
เอานี่พี่น้องเลยแดดก็แดด
แม่นปบกันได้ข่อยบ่นาเอ้ย
ไป
ห่อนเหือย่อยขมาหูได้ได้
ก็สิประมาณนี้พี่น้องเลยเนาะ
โดยโอเคพี่น้องเนาะ โอเค ประมาณนี้แหละพี่น้องเลยครับก่อนน้องเตี้ยน้องปลาโดยสบายดี
แดดแห้งมื้อนี้พี่น้องเลยเด้อน้องเตี้ยบ่าวก๊อตน้องปลา.